สวัสดีค่ะ มาตามคำเรียกร้องนะคะ Bluey Sleepytime นะคะ เล่มนี้เป็นหนังสือปกแข็งนะคะ อย่างที่รู้ๆกันค่ะ Bluey เขาเป็นโชว์ที่ได้รับรางวัลนะคะ ทางด้านของแบบว่าสอนให้เด็กๆเป็นคนดีนะคะ มีมีการสอนที่ดีนะคะ แล้วก็เล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่มีขนาดใหญ่นะคะ กว้าง สามสิบสาม เซน แล้วก็สูง ยี่สิบแปด เซนนะคะ ด้านในนะคะเป็นกระดาษอาร์ตมันนะคะ รูปในเล่มนี้จะเป็นรูปที่มาจากการ์ตูนเลยนะคะ เป็นมาจากแผ่นฟิล์มนะคะ แล้วก็เขาเอามาพิมพ์ลงในหนังสือนะคะ แล้วจะมีหน้าที่กางออกได้ยาวมากๆ คือสี่เท่าของหนังสือเลยนะคะ ก็จะมีหน้าที่กางออกได้ยาวๆแบบนี้นะคะ อยู่สอง สองหน้านะคะ ก็คือพอเปิดไปปุ๊บจะเจอแบบนี้สองชุดเลยนะคะ ก็คือเป็นหนังสือที่เล่มที่ใหญ่มาก พอกางออกแล้วเนี่ยจะมีขนาด เอ่อ เดี๋ยวนะ สามสิบสามคูณสี่เลยนะคะ ก็ ก็ประมาณร้อยกว่าเลยนะคะ ร้อยกว่าเซน ประมาณเกือบเมตรกว่าเลยนะคะ อย่างหน้านี้ก็เหมือนกันกางออกยาวเป็นเมตรเลยนะคะ ภาพในเล่มนี้ก็เลยจะสวยเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นภาพที่มาจากฟิล์มนะคะ เล่มนี้เป็นหนังสือปกแข็งค่ะ เนื้อหาก็คือเกี่ยวกับช่วงเวลาเข้านอนนะคะ เหมาะกับเด็กๆที่กำลังจะเข้านอนมากค่ะ